สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพวกผม zenoniations กับ World of Tanks ในช่วงอย่างนี้ก็ได้เหรอนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอคลิปกัน สาม ตอนรวดกันเลยทีเดียวนะครับผมก็คือมีรุ่นเล็กรุ่นกลางและรุ่นใหญ่ด้วยกันนะครับ เริ่มจาก รุ่นเล็กก่อนนะฮะเป็นที่ สี่สิบสาม ครับรถถังทองแจก เป็นรถถังพรีเมียมที่เพิ่งเพิ่งแจกไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับผม นี่ก็ เป็นเอ่อ T-45 ของคุณ nopfc ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ้าเดิมนะฮะ ก็ครั้งนี้เขาบอกว่าได้ M นะครับผมก็ไม่รู้มันได้ได้กันได้ยังไงเพราะว่า T-45 นี่ถ้าเป็นรถออกใหม่เนี่ยจะได้ M ง่าย เดี๋ยวมาดูกันว่า คิวไปได้เท่าไหร่แล้วก็ได้ได้ ได้อะไรไปเท่าไหร่บ้างถึงได้ M แตกนะครับผม เปิดเกมมานะฮะตอนนี้ก็ แห่นางแมวกันไปฝั่งคนละสองฝั่งครับอย่างเท่าเทียมกันเลยโอ้เหมาะ เหมาะเลยครับคือแบ่งกันไปถูกทางนะฮะแล้วก็ถูกที่ด้วย จะเอ๋สจวตนิ่งครับสจวตนิ่งเห็นเป้านิ่ง โดนไปดอกแรกแล้วครับดอกที่สองครับ กินหมู ก็นัดปิดชีพก็มี เอช พี แค่หนึ่งเดียวครับ <laughs> เก็บไป แต่นี้ข้างหน้าครับมีครูเซอร์ครูเซอร์สาม สังหารนัดเดียวนะฮะ ต่อไปข้างหน้าฮะใครเนี่ย ชินี่อ๋อรถบังอยู่รถบังอยู่ต้องยิงยิง อ้าวไม่ได้เลย <laughs> อุตส่าห์ยิงเปิดทางให้ แย่งไม่ทันนะฮะอ้าวซูซูยี่สิบหกมา ดันก้นอะไรตรงนี้เนี่ย ข้างหน้ามีชินินะฮะ ก่อหน้าหนา เราจะโดนแย่งอีกไหมเนี่ย เลือดยังร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะฮะโดนโดนยิงไปแล้ว ยิงจากด้านข้างเข้านะฮะ ดอกที่สองนะเล็งนานแล้วโอ้ย <laughs> ชินินี่ปืนห้าสิบเจ็ดมมเป็นหัวระเบิดนะครับก็จะสังเกตว่า ยิง T-45 ด้านหน้านี่จะ damage จะเข้าน้อยมากเพราะเขาใช้หัวระเบิดกัน ก็ก็เพราะว่าลูกเจาะเกราะมัน เจาะเท่ากันหรือว่าเจาะน้อยกว่าลูกหัวระเบิดอีกแล้ว <laughs> เออ ก็ก็แปลกดีนะฮะ เราก็เลยนิยมใช้หัวระเบิดกันกับชินิเอาละครับ T-45 เน้นต่อไปตอนนี้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ หกต่อห้าตอนนี้เรานำนำอยู่หนึ่งคันนะฮะ เจอมีเดียมทูนะฮะ อ้าวยิงไม่โดน โดนขโมยไปเรียบร้อย อยู่ใกล้ฐานมากแล้ว เจ็ดต่อห้าครับ ก็ถือว่าได้เปรียบมากๆ เดี๋ยวแต่จออยู่หนึ่งคันครับผม เดี๋ยวนี้แพนเซอร์ซีเร่งรอแล้วฮะ ยิงไม่ทันชาวบ้านอีกแล้ว <laughs> นี่จะได้เอ็มกับเขาทีไหมเนี่ยโอ้ย โดนยิงอีก แบบนี้ก็ยังจะได้เอ็มกับเขาเลยเนี่ยโอ้โหยิงพลาดไปหลายดอกมากฮะ มีอัตจรยิงดักหน้า ไม่มีการล็อกเป้านะฮะยิงไม่โดน ล็อกแล้วครับ ก็ไม่โดนนะครับ <laughs> โดนแย่งตลอดนี่สี่คันแล้วมั้งที่โดนแย่ง แพนเซอร์สิบแปดฮะโอ้ยิงเด้งฝั่งนู้นเขายิงเด้งมาอ๋อโดนทั้งนั้น ขอ บอกแล้วอย่าให้นิ่งถ้านิ่งนี่ แม่นแน่นอนถ้าไม่นิ่งนี่คือไม่แม่นเลยนะ <laughs> ก็เป็นธรรมดาของปืนอ่าสี่สิบห้ามมของใน tier สองนะก็ถือว่าความแม่นก็หาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โดยเฉพาะตัวรถเล็กๆแบบนี้นะฮะ งานอัดก้นก็มาครับ แต่ตอนนี้ขอจัดการมาเดอร์ก่อน โดนแย่งแล้ว เออ <laughs> นี่จะโดนแย่งบ่อยไปไหม เจอก้นแล้วครับแพน เข้าก้น ดี ทู ครับ นัดที่สองครับ อีกลูกจนหูรูดรั่วแล้วนะฮะ โดนยิงจากเอ่อรถถังเราโดนยิงจากด้านหน้านะแต่เด้ง อ๋อ เก็บไปได้สามสี่คันแล้วนะ ลาดเขาทั้งนั้นนะครับ <laughs> มาก็ damage ได้จากตรงนี้นะครับเด้งโอ้โหข้างหลังยังเด้งเหรอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบแปด ยิงทีนี้ยิงเข้าแต่ไฟไหม้ด้วยได้นี่ เรียบร้อยครับ สี่คันห้านั่นทั้งหมดห้าคันนะครับผมว่าจากนี้ M แตกแล้วก็ยิงไฟไหม้นะครับ ก็โอ้ก็ยิงยิงไปไม่ไม่ค่อยเยอะครับผมแรกๆอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่หลังหลังหลังๆเนี่ยยิงยิงได้เยอะมากขึ้นนะคือยิงตรงรถถังกลางดี ดี ทู ของฝรั่งเศสแล้วก็ M แล้วก็ชินินะฮะคือยิงได้สามนัด ส่วนที่เหลือคือร้านเขาทั้งนั้นเลยนะอย่าง Panzer สามสิบห้า T Cruiser เอ็ม เอ็กซ์ นี่คือยิงนัดเดียวสังหารนัดเดียวนะ ถือว่ายิงน้อยนะครับเนี่ยแต่แต่ไปไปเยอะเอาตอนใกล้ตอนใกล้จะจบแมตช์นะ ก็ค่าค่าประสบการณ์แปดร้อยสิบเจ็ดครับดิบๆเยอะๆนะครับเยอะมากสำหรับ tier สอง damage ห้าร้อยเก้าสิบแปด ยิงเยอะสู้เอ่อสู้ เจ็ดสิบหก เอ็ม ไม่ได้นะ ส่วนยิงครับยิงไปยี่สิบหกนัดเข้าสิบสี่นัดนะฮะก็ damage ห้าร้อยเก้าสิบแปดอยู่ในจบเกมสี่นาทีจบเกมครับก็เป็นธรรมดาของ tier สองที่จบเกมเร็วนะครับผม ส่วนค่าประสบการณ์นี่ ก็ได้แปดร้อยสิบเจ็ดแล้วครับดิบๆเพราะว่า ได้คะแนนจากการส่องด้วยแล้วก็ การยิงยิงไม่ค่อยเยอะครับแต่ส่อง assist assist ได้หกสิบหก โอเคแล้วมาต่อกันที่คลิปต่อไปเลยดีกว่านะฮะคลิปนี้ก็เป็น T สามสิบสี่ ของอ่า คุณ ARP_i420 จากแคลน เค บี ที เอช นะครับกับ T-34 โอ้แสบแสบมากอันนี้ คือแบบว่าปืน ห้าสิบเจ็ด มอมอ ที่ยิงเร็วประมาณสองวิครับ แล้วก็ความความเร็วในการความคล่องตัวสูงนี่ มาดูกันว่าเกมนี้จะได้ M ได้ยังไงกันบ้างนะฮะ เดินเกมแล้วครับผม ก็ตรงดิ่งไปที่เนินเอ่อเนินเส้นเนินกั้นเลยนะฮะ จะรีบไปไหนเพราะว่าเนินกั้นตรงนี้เป็นจุดที่สเกลที่ดี แต่ว่ามันจะไม่ดีก็ต่อเมื่อเอ่อทีมของเรายังตั้งปืนไม่เสร็จนะครับยังยังหาที่ซุ่มไม่เสร็จเลย อืม ขึ้นมาแล้วฮะแต่ยังมองไม่ดีก็สเกลได้นะครับตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ห้าศูนย์ อย่าสนสิ เอาละครับรถถังหนักออกก็ตรงจุดเดิมฮะ ตรงนี้รถถังหนักเยอะมาก เสียงยิงสวนกันเต็มไปหมดเลย เปิดฉากเลยฮะ โดนเก็บไปคันแรกฮะ T ห้าสิบ คนละฝั่งเราโดนเก็บไปก่อนเลย สนดีนัก ครับเดินหน้าแต่ว่าหันหลังเพราะว่าระแวงอยู่นะครับเนี่ยแพนเซอร์สี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่รู้จะยิงโดนเมื่อไหร่ โอ้โห อ๋อรู้สึกจะโผล่มาเยอะเกินนะฮะ อืม ไม่เป็นไรครับ เอ็ม ทู Medium เป็นปืน ดีเป็นหัวระเบิดนะแค่ตีนนะครับเสียหายเล็กน้อย คัสโอ้โหแพนเซอร์สี่ยิงไล่หลังมาแล้วฮะ เมื่อตะกี้นี่เอง ต้อง ต้องเดินมาหลบตรงแถวนี้นะฮะบ้าน <laughs> หมู่บ้านของเราน่าอยู่ ไม่ใช่ที่ที่ต้อง มาดูครูเซเดอร์นะฮะข้างๆตอนนี้เริ่มบุกฝั่งนี้นะฮะรู้สึกจะมีน้อยเพราะฝั่งนู้นมีเยอะเกิน ก็ทะลวงมันให้ทะลุมันจากตรงนี้แหละเอาโดน ด้านข้างมียิงสวนมาด้วยนะฮะ อันตรายอันตรายโอ้เด้งอ๋อโดน จะเด้งหรือจะโดนเนี่ย ถัง บี หนึ่งฝรั่งเศสฮะ สัว ยิงด้วย โดน เอ็ม ทู Medium ยิงอ่าไม่ค่อยสะกิดนะฮะ damage ไม่ค่อยเข้า อ๋อโดนตีตะขาบเรียบร้อยแล้วศพแรกครับ บี หนึ่ง นี่ เอ็ม ทู Medium ยังนิ่งอยู่เลยฮะ ไม่ไปไหน ก็โดนเกือบโดนเก็บไปแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไหนช่วยเหลือนะโอ้โดนยิงมาจากฝั่งกลางฮะ โอ้ย เค วี หนึ่งฮะ โดน เค วี หนึ่ง ยิงจากอ่าด้านข้างซ้าย ซึ่งตั้งตัวรออยู่แล้ว แล้วไม่ขยับไปไหนด้วยนะ เขายืนยิงรอเราอยู่งั้นนะ <laughs> มันบอกเข้ามาเซหันข้างให้รอเลยเนี่ย มัน work เหรอ <laughs> ไม่สนแล้วครับ T-34 เราพุ่งหน้าเนี่ยไงฮะ อยู่กลางดงเลย ก็ไม่แปลกที่จะโดนเขายิงเอา นี่ หมูตัวที่สองที่โดนเก็บไปแล้ว โดย T-34 ของคุณ ARP เรา ตอนนี้เจ็ดต่อหกนะครับ ก็ถึงยังถือว่าสูสีอยู่ ก็โดนเก็บไปครึ่งต่อครึ่งนะครับ ทีมเราก็ด้วย เจอสดเอาไม่โดนนะฮะ เอาเด้ง เด้ง นี่ เราเลือดเยอะกว่าด้วยล่ะ ก็ เอ๊ะนั่นใคร ตัวที่สี่ไหม ไม่โดนครับ เฉียว นัดหนึ่ง นัดหนึ่ง อีกเอา โอ้โห นึกว่าจะโดนเก็บไปแล้วนะฮะ ขอเถอะ ไม่ตายเลยยังไม่ตาย วี เค สามพันหนึ่ง อือหือ ตอนนี้ก็เหลือรถถังหนักนะสองคันอยู่ตรงนั้นเอาได้นัดเดียวพอดี เค วี หนึ่ง เอส ครับ ตรงนี้เด้ง เพิ่งสังเกตฮะ เขาใช้ลูกทองไปเกือบหมดแล้วนะ <laughs> เหลือสี่นัดครับตอนนี้ อ๋อ นิ่งนิ่งนิ่งมาแล้วมาแล้ว สัญญาณสัญญาณแล้วไม่ดี โอ้โห โอ้เฉียด อืม อืม ยิงไม่ได้ครับชนซะเลย เสียลูกทองไปเยอะกับไอ้บ้านี่ไปสองลูกนะฮะ ตังหายไปเยอะเนี่ย เหลือสุดท้ายครับโหทีมดีเหลือเกิน เก็บเอาเก็บเอา ของเราก็เหลือลูกทองนัดเดียวครับ แล้วก็ลูกธรรมดาอีกเยอะ มีให้แจกโอ้โดนยิงโดนยิงโอ้โดนยิงจากด้านข้างครับตีนะครับแตกครับ ยิงสู้ยิงสู้วันสุดท้ายเราก็ยิง เราจะตายเราก็ต้องยิง โอ้โห อุ้ยโชคดีอะ นึกว่าจะโดนเก็บไปแล้วนะฮะ เย้ ซื้อเบื่อเอ้ย ก็ได้ได้โอ้โห เหรียญแตกนะครับ แล้วก็มีเอ่อ เหรียญเจ้ารถถังแล้วก็นี่เหรียญกำแพงเหล็กนี่นะฮะ ก็กันกระสุนจากอ่า บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง ระดมยิงจากด้านหน้าเข้ามาแต่ไม่เข้าสักทีนะครับ ก็เลยได้กำแพงเหล็กไป แล้วก็เก็บทั้งหมดได้หกคันนะครับผม โดยที่ว่า ยิงนัดเดียวก็ไปไปสามคัน แล้วก็อีกที่เหลือก็ยิงไปสี่ห้านัดนะฮะ ยิงยิง เค บี หนึ่ง เข้าสอง สองนัดแล้วก็ วี เค สามพันหนึ่ง นี่ยิงเข้าหกนัดเลยทีเดียว ไม่ต้องห่วงครับ เอ่อ T-34 นี่ยิงเร็วจริง ก็ประมาณสองวิกว่า เกือบเกือบหนึ่งวิจุดเก้า <laughs> แต่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง แต่ถือว่ายิงเร็วนะฮะ แล้วก็ได้คะแนนส่องเยอะมากครับ ค่าประสบการณ์อยู่ที่ เนี่ยครับค่าประสบการณ์อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เยอะครับ เยอะมาก เยอะมาก ก็ ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ผ่านเกณฑ์การได้ M พอดี <laughs> แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ก็ถือว่าเยอะสำหรับปืน ห้าสิบเจ็ด มอมอ นะครับ ก็ยิงทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดนะครับ ก็เข้าทั้งหมดยี่สิบเอ็ดนัด ยิงถูกยี่สิบสามนัด ก็ความเสียหายที่กันได้ก็คือแปดร้อยเก้าสิบห้านี่รถถังกลางนะครับ <laughs> ก่อสี่สิบห้ามมเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าไปให้ T สี่ยิงนั่นเองเนาะ ก็ดูข้างเงิน <laughs> เอ่อติดลบนะฮะเพราะว่าใช้กระสุนทองเยอะไปหน่อยคือหมดแม็กเลย <laughs> เพลินไปหน่อยฮะใช้จนโอ้โหติดลบ สามหมื่นสามพัน เลยทีเดียวแต่ว่าค่าประสบการณ์ดิบๆคือได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะก็ แล้วก็ใช้พรีเมียมก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็คูณสองไปเป็น สามพันแปดร้อย ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์กันได้ M นะครับผม แล้วมาดูแมตช์ที่สามกันเลยดีกว่า โอเค นะฮะแมตช์ที่สามก็เป็น Skoda T ห้าสิบ นะเป็น tier เก้าของเช็คโดย clan เดียวกันครับผม <laughs> ผมเพิ่งสังเกตว่าเป็น clan เดียวกันชื่อของเขาก็คือเอ่อ Lover T สี่สิบห้า ห้าห้าห้า นะฮะจะตลกไปไหน ก็อยู่บนรถถัง Skoda T ห้าสิบ นะครับ บอกตรงว่าเกมนี้น่าลุ้นมาก คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันแบบ คืออย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ แล้วก็มันก็น่าลุ้นจริงนะ Skoda นี่ก็ถือว่าเป็นรถถังที่ มีความเร็ว ความคล่องตัวสูงนะฮะสำหรับเอ่อเช็ค ซึ่งมันก็มีความคล่องตัวสูงตั้งแต่ tier หกมาแล้วนะฮะเพื่อความอยู่รอดเนื่องจากว่าเกราะกระดาษมาก <laughs> แต่เกราะป้อมปืนก็ถือว่าโอเคครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ ถึงจะหนาแต่ว่าก็กันหาเหวอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะมีไว้ทำไมแต่มีไว้ก็ดีเหมือนกัน ครับ ก็เปิดแผนที่เข้าตัวฝั่งตะวันตกนะครับ ก็ประจำจุดที่รถถังกลางเขาอยู่กันก็คือจุดนี้สามารถสไนได้ดีสำหรับ รถถังที่มีการก้มปืนที่ดีตอนนี้สเกลเราไปเปิดก่อนแล้วครับ เจอคันหนึ่งแล้ว โดนครับนัดแรกนัดแรก โอ้โห โดนสกรรมเรียบร้อยเลยฮะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ โดนลุมกระตืบ สามสี่ คัน <laughs> อ่ารู้สึกจะมีคนเห็นแล้วโดนเราโดนเรายิงโดนป้อมปืนนะไม่เข้าไม่เข้ามีคนเจอครับ ขออีกไทยเหอะก่อนจะไป <laughs> เข้าด้วยนะ อุ้ยเฉียดตูด อุ้ยอุ้ย ตอนนี้เราเพิ่งได้ศพแรกนะฮะ ก็เก็บ Indian Panzer ไปก่อน โอ้รู้สึกว่าทีมทีมนั้นก็บุกมาเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้นี่สเกลมาคันแรกนี่ลุมตื้อไปสี่ห้าคันเลยทีเดียวเจอแล้วฮะ เขาก็เจอเราเหมือนกัน <laughs> มาสามคันเลยทีเดียวสี่คันนะฮะ ตอนนี้ก็ตกที่นั่งไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า รถเราฝั่งนี้มีน้อยนะ เจอ สองคันสามคัน เนี่ย เขาก็ไปแล้วครับหนีไปก่อนแล้วยิงแหมช้าไป ช้าไปหนู ตอนนี้ต้องรีบชิ่งก่อนแล้วฮะเพราะว่าแตกแล้วครับฝั่งนี้ ต้องรีบไปบอกเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยพวกเราฝั่งตะวันตกแตกแล้วนะ <laughs> แล้วนายเป็นใครนายเราคือผู้อยู่รอด <laughs> เราเราคือคนที่เร็วที่สุดที่อยู่รอดมาได้นะฮะ ต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับผม ว่าเราจะได้มีโอกาสอ่าได้ ทำลายศัตรูแล้วก็ ทำเอ็มให้มันแตกแต่คงไม่อยากจะแน่ใจว่ามันจะแตกได้ยังไงเพราะว่าตอนนี้ทีมเขานำไปแล้วนะฮะสามต่อสี่นะครับผม แล้วเราเรายังเก็บใครไม่ได้เลยแถมยิงเด้งไปสองสามนัดยิงเข้าไปสองนัดเอง <laughs> ก็สำหรับ Skoda เอ่อ T ห้าสิบ ส่วนตัวผมก็รู้สึกชอบในในรูปทรงมันเหมือนนิดนึงนะก็คือเอ่อกรอบหน้าที่แบบอ้วนๆ <laughs> ก่อนหน้าคล้ายๆลอเรน สี่สิบ ที นะฮะ โอ้พูดถึงลอเรน สี่สิบ ที ก็น่าใครใครเสียดายบ้างนะ <laughs> เพราะว่ามีแบทแชทเอ่อ ยี่สิบห้า ที เอ พี มาแทนแล้วนะฮะ เปลี่ยนไปหลายอย่างเหมือนกันในเรื่องสไตล์การเล่นที่สะดวกกว่าเขาบอกนะ ตอนนี้ฝั่งเราไม่ได้ไปไหนนะฮะเราก็เลยยึดครองฝั่งอ่าวฝั่งเราก็โดนเก็บตอนนี้หมวดหมวดของซากุระของเราโดนเก็บไปแล้วสองคันแล้วครับ ไม่ไม่ไม่สามารถช่วยลังรอเพื่อนไม่ได้ นะฮะไปยิงเขาเขาก็ยิงสวนกลับทำไงชีวิตซากุระ มันคือชีวิต โอ้โดนสปอตแล้วนะ ตอนนี้ ฝั่งฐาน รู้สึกจะมี ศัตรูเอ่อเข้ามาแล้วนะครับ ผมต้องรีบแจ้นไปเล็งให้ได้ก่อน เออถ้าใครสงสัยว่า Skoda T ห้าสิบ กับ ที วี พี T ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด มันต่างกันยังไง ต่างแค่ autoload ครับ autoload เอ่อ ของ Skoda T ห้าสิบ จะมีอยู่สามนัดนะฮะ ส่วน T สิบ ก็คือ T ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด จะมีอยู่สี่นัด เพราะฉะนั้นจะ เวลาเราเจอ tier เก้าหรือ T สิบ ให้ให้ให้ คิดไปก่อนนะว่าสมควรดวลหรือเปล่า <laughs> ถ้าเจอ tier สิบนี่คุณดวลไม่ทันแน่นอนครับ มันเจอมันมีสี่นัด ส่วน tier เก้ายังมีสามนัด ถ้าเลือดเต็มมาพอรอดอยู่ แต่นี้ยังไม่เจอศัตรูนะฮะจากฐาน แต่ที่จริงเนี่ยอ่าโหมดเนี่ยผมว่าศัตรูไม่น่าบุกมาหรอก ว่าบุกมามันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันมีอยู่ธงเดียวให้ให้ฝั่งนู้นกันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะแคมป์อยู่เต็มที่ ศัตรูก็ไม่ค่อยเจอครับ หลบหลบไปหลังบ้านซะส่วนใหญ่ มาครับ โหมันแล้ว เราไปดูซิว่าไผมาเยี่ยมบ้านเรานะ ไผจะมาแอบตุ๋ยบ้านเรา โดนเจอจนได้ครับผมยิงเนี่ยล็อกเป้ายิงรอก่อนไปแล้วว่าเป็นการข่มขวัญศัตรูอย่างหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ระหว่างนี้ ระหว่างที่เราหลบอยู่ก็โหลดบรรจุกระสุนให้เต็มแม็กก่อนนะฮะ เผื่อเอาไปใช้ซัดให้เต็มเหนียว ตอนนี้อย่าเพิ่ง พยายามไม่ให้ศัตรูจับทางได้นะครับเพราะว่าถ้าเราวิ่งตรงไปทันทีเลยเนี่ยเขาจะรู้อ้าว เวลาเหลืออีกสองนาทีครับผม เออโหมดนี้มีเวลาเร็วเหมือนกันแฮะ เหลือเวลาอีกสองนาทีนะฮะ เพื่อเพื่อเร่งการต่อสู้ให้จบเร็วขึ้นนี่นัดเดียวฮะ โอ้ยโอ้ยโดนยิงสวนโดนยิงสวนอ่าโดนเก็บไปเหมือนกัน แต่โชคดีฮะเมื่อกี้โดนยิงอ่าส่วนสำคัญไม่ได้ไม่ได้โดนอ่า เลือดไม่ได้ลด ตอนนี้เริ่มไล่บี้แล้วครับเวลาเหลือน้อยต้องไล่บี้แล้วครับเราถอยไม่ได้แล้ว บี้คนเดียวแล้วก็ได้วะ <laughs> ไม่มีอ้าวโดนเจอแล้ว แค่ไฟติดชีวิตก็โอ้ my god ไม่รู้จะเจออะไรบ้างนะฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งเราก็นำจากที่เราเก็บไปเมื่อกี้นั่นเองเมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ยังเสียเปรียบอยู่สองคันนะตอนนี้ก็ได้เปรียบมาคันหนึ่งแหละ คือเจ็ดต่อหก เราต้องกลายเป็นตะเกาให้ทีมแล้วครับผม ตอนนี้บุกเดี่ยวเลยก่อนไม่สนใจแล้ว เจอแล้วฮะ T-44 ชนมันเลย ตัวเราเบากว่าเขาจะเอาอีกนัดนึงโดนป้อมมาไม่เข้านี่นัดนี้จบไหม โอ้ยชนชนทีตัวเราบางฮะชนทีก็เลือดหายไปเยอะเลย เจอคันหนึ่งแล้ว ไม่ไม่เอาไม่เอา <laughs> ไปก่อนโหลดยังไม่เสร็จจะมึงมา <laughs> โหลดยังไม่เสร็จโหลดยังไม่เสร็จ อย่าเพิ่งมา โอเคเสร็จแล้วจัดมา <laughs> สามนัดฮะ กี้ T-44 มาตัดหน้าชนปักเข้าให้เลือดลดไปป๊าบเลยอะ ถึงเวลาสู้แล้วครับตอนนี้ เอ้ามีมียิงมาแล้วมียิงมาหาเราแล้ว ตอนนี้เราจะเสียกระสุนไปเยอะเกินไม่ได้นะฮะ อัตจรครับผมนี่ล็อกเป้านัดแรกนัดที่สองเรียบร้อย ขออีกคันนัดที่สาม แล้วก็ต้องหนีไปโหลดนะฮะ <laughs> อุ้ยโดนยิง โอ้โห เกือบโดนซ้ำฮะ เมื่อกี้ T ห้าสิบสี่ยิงตีนตะขาบได้แล้วก็เกือบโดนอัตจรยิงซ้ำที่ก้น ถ้าถ้ายิงเข้าด้านหลังทีนี่โอ้โหเลือดหายไปเยอะเกือบตายเลยนะครับนะ แล้วเมื่อกี้ก็มี คืออัตจรยิงดักทั้งสองด้านเลยนะ เหลือสองคันแล้วครับผมแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ แป๊บเดียวเหลือสองคันแล้วเร็วมาก มา อย่างเจ้าต้องเจอข้าทีห้าสิบสี่มอดหนึ่ง ชนนี่จะไปชนกูอีก <laughs> เขาหนากว่านี่ นัดแรกนัดที่สองฮะอีกคอยนัดเดียวอีกนัดตอนนี้ไม่สนใจแล้ว เรียบร้อยฮะ สี่คัน นะครับผมก็เก็บสามารถเก็บไปได้สี่คันนะครับมันก็มีเอ่อ T ห้าสิบสี่ first prototype แล้วก็อัตจรคันหนึ่งมี T สิบสี่แล้วก็ Leopard เอ่อ Leopard prototype นะฮะซึ่งยิงไปนัดเดียว แล้วก็ได้เหรียญเอ่อ ความเสียหายสูงสุดนะฮะแล้วก็มี Mastery badge คือ M แตกนั่นเอง M แตกนี่ไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าการคะแนนการส่องเยอะนะครับสังเกตเขียวอือเลย <laughs> ก็ค่าประสบการณ์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ครับก็ ถือว่าสูงนะฮะ เป็นค่าประสบการณ์ที่สูงแล้วก็เหมาะสำหรับการจะได้ M คือ tier สูงๆนี่ถ้าได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่ไม่ค่อยได้หรอก จะไปได้อีกทีก็ หนึ่งพันสองร้อย นะก็สมมติได้ที่ห้าสิบก็ได้ M แตกนะครับผมยิงไปสิบแปดนัดครับแล้วก็เข้าสิบสองนัด เฉียดไปอีกเอ่อยิงไม่ยิงไม่โดนอีกประมาณเท่าไหร่สี่นัด ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เนี่ยครับ damage ที่ได้จากการช่วยเหลือคือ สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เยอะกว่า damage ที่ทำเองอีก <laughs> damage ทำได้ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะฮะส่วนที่ช่วยช่วยยิงที่ตะขาบหรือช่วยสองเนี่ยก็ได้ สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แสดงว่าระยะระยะมองนี่ถือว่าดีมากนะแล้วก็มีเพื่อนที่ช่วยดักรอยิงอยู่ ตอนนี้ก็ตังก็เยอะครับถึงไม่มีพรีเมียมก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่นี่เขาเขาใช้พรีเมียมก็ได้ สามหมื่นเก้าพัน เลยทีเดียว ค่าประสบการณ์ทั้งหมดก็ได้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่าสุดยอดครับผมกับ เอ่อเป็น replay ของผู้เล่นทั้งสามคนเลยนะฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งสามคนเลยมีทั้งรุ่นเล็กอย่างที่ สี่สิบห้า นะฮะรถถังแจกฟรี รถถังแจกฟรีที่โหด เหมือนกันเนื่องจากว่าเกาะหน้าเกาะหน้ากันกระสุนปืนกลได้นะฮะ ทั้งที่หลายๆคันจะกันไม่ได้แล้วก็ รุ่นกลางครับเป็นที่ สามสิบสี่ ของคุณ ARP i สี่ศูนย์หนึ่ง จาก เค บี ที เอช นะฮะยิงรัวเพลินไปหน่อยฮะจนกระสุนทองหายไปเยอะ <laughs> ติดลบเงินติดลบ แล้วก็รุ่นใหญ่ครับอย่าง Skoda T ห้าสิบ จาก Lover T สี่ห้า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  จากแคลนเดียวกันก็คือ เค บี ที เอช นะครับก็ เป็นสเกล ไปโดยปริยายแต่ไม่เชิงสเกลหรอกครับเพราะว่าเหรียญสเกลไม่ได้แต่ว่าได้ได้คะแนนการช่วยเหลือสูงมากนะครับผม ก็สำหรับใครที่มีคลิปที่ M แตกหรือว่าได้ภารกิจยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หรือว่าได้เหรียญอะไรแปลกๆหรือหายากนะฮะก็ส่งเข้ามากันได้ที่ zenoniations at gmail dot com นะครับผม แล้วเราจะมาดูกันว่าทำบุตรแบบนี้ก็ได้เหรอนะฮะ ก็สำหรับใครที่จะติดตามความเคลื่อนไหวหรือกิจกรรมต่างๆของทาง Channel เรานะฮะเรา ผมจะอัปเดตอยู่ที่ Facebook zenoniations dot page นะครับผมก็ก็คือให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช zenoniations dot page ตามที่ ตามในหน้าจอเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ไหวก็กด stop แล้วก็พิมพ์ก็ได้ <laughs> ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมช่วงหน้านี้จะมีตอนอะไรบ้างจะมี ช่วงอย่างนี้ก็ได้เลยมาให้ชมกันอีกนะครับก็รอ replay จากทางบ้านหรือไม่ก็ของผมเองนี่ แล้วก็ส่วน stream ก็เป็นทุกวันอาทิตย์นะครับอาจจะมีเว้นบ้างไม่เว้นบ้างเดี๋ยวผมจะแจ้งแจ้งอัปเดตผ่านอ่า Facebook แฟนหน้าแฟนเพจผมละกันนะครับผมสำหรับช่วงนี้ครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ